ของ โรงพักลาดยาวเรานะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ย เราก็มีมาตรการในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางกลับมายังภูมิลำเนาเนี่ยนะครับไว้ หลายๆด้านด้วยกันนะครับในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยในเรื่องของการตั้งจุดตรวจจุดสกัดเนี่ย ก็เป็นไปตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในเรื่องของรูปแบบของการตั้ง ด่านตรวจจุดตรวจเนี่ยนะครับเพื่อคัดกรอง เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของ โควิด สิบเก้า ด้วยนะครับเพราะเป็นช่วงเทศกาลช่วงนี้ มันเป็นช่วงที่ทางเจ้าที่ตำรวจเองผู้ปฏิบัติงานก็ต้องใช้ความระมัดระวังในเรื่องของการ ป้องกันด้วยแล้วก็เป็นการป้องกัน ให้ชาวบ้านด้วยนะครับนะ ด่านตรวจจุดตรวจต่างๆก็ต้องปฏิบัตินะครับแล้วก็ในเรื่องของการที่จะ จัดกิจกรรมต่างๆเนี่ย ของเทศกาลเนี่ยก็มุ่งเน้นไปที่การเล่นสงกรานต์ตามวิถีไทยนะครับก็ ในเพื่อโดยปกติแล้วเนี่ย ทาง หน่วยงานต่างๆเนี่ยก็จะหลีกเลี่ยงที่จะไม่ให้คนมารวมตัวชุมนุมกันมากนะครับเพื่อเพื่อเป็นมาตรการในการป้องกันนะครับ
สุดท้ายนี้ฝากผู้เดินทาง ที่จะกลับภูมิลำเนานะครับ
ครับก็ฝาก พี่น้องประชาชนที่จะเดินทางนะครับก็ เนื่องจากเป็นการเป็นช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ใช้ความระมัดระวังนะครับป้องกันตัวนะครับตามมาตรการที่ได้วางไว้นะและหลีกเลี่ยงที่จะไป รวมตัวเป็นกลุ่มก้อนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดนะครับ